โอเคครับผมทุกคนก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยรายการนะครับวันนี้มาอยู่กันในเกม Roblox ในแบบที่มีชื่อว่า อะไรนะ Daily เฮียอะไรสักอย่าง นั่นแหละ
Map เก็บของขาย
Daily Company
เก็บของขายครับเก็บของขายเก็บของเก่าขาย
map เก็บของเก่าขายนะครับวันนี้เราจะมา roleplay เป็นคนเก็บของเก่านะครับนั่นแหละแนะนำตัวไม่ต้องแล้วก็อยู่กับแก๊งเดิมครับผมวาครับไอ้นี่ก็ไอ้มอสไอ้นี่ก็ไอ้ปีส่วนนี้ไอ้ปุนนี่ครับผม
พร้อมครับ
ไปพร้อมแล้วกดเริ่มเลย
เปิดมากูตาบอดอีกแน่เลย กูเบื่อเกมเฮียนี่จังเลยแม่งชอบเอาผีมาปิดตากู
<laughs> ลูกตายังไม่ถูกสร้าง
หรืออาจจะไม่รู้นะว่ากว่าเราจะมา cast เกมนี้ได้เราต้องวุ่นกับ อย่างอื่นมากแค่ไหน
จริง
จริง
ระหว่างทางนี่โอ้โห
หิวข้าว
ปัญหาเซิร์ฟ ถ้ากินข้าวเข้าห้องน้ำเซิร์ฟไม่ดี
นี่ไงด่านเริ่ม เลย
ดีเบิร์ด
ไปเลยปะ
อะไรเหรอ
ไปเลยไหมไปเลยไหม
อืม
อืม
แรนดอมซี
ผีปิดตากูอีกแล้วมืดมืดเลย
จอดำ
กูอย่างชอบเลย
ไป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 
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวตกจานตายนะ
แป๊บนึงแล้วกันพวกมึงก็ไปกันก่อนเลยเดี๋ยวกูเฝ้ายานรอ
โอเค
เพราะตอนนี้กูโดนผีปิดตาอยู่
เอาห้องไหนก่อนซ้ายหรือขวา
โอ้โหตรงนี้มีของว่ะ
ขวาร้ายซ้ายดีไป
เปิดซ้ายเลย
ซ้าย
ได้ถุงขนมมา น้ำหนักเบามาก
โอ้ยแมว
แมวเพลง แมวแดนซ์
ชิปปี้ชิปปี้ชัปปะชัปปะลูวี่ลูวี่ลาวาลาวา
ตรงนี้มีระเบิดนะ ห้อง
เอา
แยก
ล็อกเลย
ตรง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 
ฮึบ รอดไปจะแยกเดินกันก็ได้นะแยกกันหาของไงอุ้ยแต่ห้องนี้ไม่มีอะไรเลยว่ะ โล่งจุน กลัวทำไมเนี่ย
เฮ้ยห้องนี้มีปืนว่ะ
ระวังโดนยิงนะ
ไหนอะ
ตอบเลย
โอ้ย ไป ไม่มีอะไร
ไม่มีละเอาเอา
กูเห็นใครลงไปด้านล่างแล้วเมื่อกี้
อะไรเนี่ย
ไอ้วา
เกิดอะไรขึ้นวะ
ไอ้วาล่วงไปแล้ว
เล็งไม่ตรง
ไปห้องข้างๆดีกว่า
<laughs>
<laughs> เป็นตะกล้องเลย ดูไอ้มอส
ทำไมเราไม่มาห้องนี้อะ แต่อะไรอะ
ไม่รู้
โอ้ยในห้องนี้
อืม แต่ทำไมผียังปิดตากูอยู่ตอนนี้กูอยากถามแค่นั้นแหละ
รอไป
คือตอนนี้ยังมืดอยู่เลย
เอ้ยไอแผ่นที่ติดอยู่ตรงพื้นนี่คือระเบิด
ใช่
เนี่ยไอวาก็ตายแล้วแต่มันควรจะมีผีมาเปิดตากูได้แล้วนะ
ใช่ใช่ใช่ที่มันจะกระพริบอ่ะ <laughs> ฝากดูแลลูกตาของฉันด้วยปีด
ตบกระบาลทีนึงอาจจะหายก็ได้นะเพื่อน
จัดไปสัก2 บาร์คมๆแล้วก็บีบแต่เนี่ยเป้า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 
อยู่คนเดียวเฉยเลย
ไอ้ปูนมัน กำลังอยู่ในท่อ
โอ้ยเสีย
ไอ้นี่ไงมันออกมาแล้วมันออกมาแล้วมันอยู่
ก็อยู่ที่เดียวกันนั่นแหละแต่คนละทาง
ที่เดียวกันแล้ว
มีหน้ากาก
<laughs> ไอ้ที่ยืนมองเตียง
เฮ้ย เอ้า
เฮ้ย
กูใส่หน้ากากเหรอ
เอาเออใช่มึงใส่หน้ากากอุ้ย ยิ้มเลย
ไอ้เพื่อน
เฮ้ยเย้ทำไมหน้า
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยเอ้ยปี
กูแดง
เฮ้ย
ขยับแล้ว
เฮ้ยกลับมาแล้วไอ้คิดได้แล้วผีเปิดตาให้กูละวิ่งมาแล้ววิ่งเลย
ว้า
พวกมึงอยู่ไหนกันวะครับ
ว้า
เออ เอาไอ้มอสเอาหายตายเอาอยู่ชื่ออยู่ข้างล่างกูเอา
เฮ้ยขอแนะนำนะครับถ้าใครเก็บหน้ากากอย่าไปกดคลิกซ้ายใส่นะครับ
<laughs> สมัยครับ
ทำไมเหรอ
ไม่งั้นมันจะมึงเห็นกูปะล่ะมึงยืนอยู่นะ
อะไร
เอ้า
ไหนวะ
โดนกูแดก
ว้ายไอ้เหี้ย
เอ้ ยโดนแดกเอา
กูกรีดดังไม่ได้ไอ้สัตว์นี่มันตีหนึ่งแล้ว
เอา เอาไอ้ปุนตายเอา ชิบหายปี
เกิดอะไรวะ
ไอ้มอสโดนหน้ากาก
ห้องนั้นไม่มีอะไรดิ
เกิดอะไรขึ้น
ไอ้มอสโดนหน้ากากกินไปแล้ว
ตรงไหนอะพวกมึงอยู่ไหนกัน
ทางนึงเว้ย
ไม่ใช่ห้องนี้ไม่ใช่ห้องนี้
เออไปข้างหลังเปล่า
ไม่ใช่ทางนี้ไม่ใช่ทางนี้
เออ
อันนี้ส่วนสำรวจหมดแล้วสำรวจ
ลงมาแล้ว
ตรงไปข้างหน้าเออเลี้ยวซ้าย
ปี ขอกัดหน่อย
หึ
นี่ปะ
หมายความว่าไง
นี่ตรงไปอีกตรงไปอีก
เอาตรงไปอีก
เป็นแวมไพร์แล้วกูไม่ใช่คนแล้วเว้ย
ห้องไหนวะ
ห้อง
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
เดี๋ยวซ้ายตรงเนี้ยเหรอ
มันจะอยู่ด้านขวาอยู่ด้านขวา ประตูขวาประตูซ้ายมีปืนนะ ข้างบนไม่มีอะไรอะข้างบนตัน
ไม่ไม่ไม่
อ๋อ
ใช่
กูดูแล้วไม่ใช่อะไรกูพลาดตรงนี้หลายรอบแล้วกูไม่ใช่มนุษย์แล้วปี
มึงเห็นศพกูไหม
กูเลิกเป็น
<laughs>
โอ้ยโอ้ยโอ้ยหน้าจอหน้าจอ
มนุษย์แล้ว
โอ้ยเอา
สะบัดหน้าจอสะบัด
อ๋อปีเดิน moonwalk
ไหนวะ
อ่ะมึงเห็นไหมตัวส้มๆข้างหน้าน่ะ
นั่นน่ะกูถือของรออยู่นะ
ทำไมมันยืน ทำไมมันเดินเองวะ
ไอ้มอส ไอ้มอสมันไอ้นี่มันก้าวข้ามขีดจำกัดมนุษย์ไปแล้วเว้ย
เออกูเลิกเป็นมนุษย์ไปแล้วเว้ยปีมันมีป้อมปืนอยู่นั้นชื่อ โม
นี่ไงปืน
เออ
ตั้งเด่นเป็นสง่าอยู่เลยเอ้ยแตก แปด ยิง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 
โอ้ย The Matrix
ยิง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 หลบกระสุนหลบกระสุนไอ้ปีหลบกระสุนแล้วก็เจอทางตัน ต้องรอให้มันหยุดยิงก่อน หยุดยิงแล้ว
หยุดยิงแล้วไป
โดดลงไปเลย
โดน
เปิดประตูปิดประตู
ไม่ต้องปิดไม่ทำอะไรไม่ผ่านหรอกตรงไปแหละ
ทำไมจอมันเริ่มมันมืดวะเพื่อนขอถามมึงหน่อยสิ
เหมือน
หรือว่า
มันแบบตอนกลางคืนอ่ะ
กูเจ็บเกินปะ
โอ้
โอ
ย
้ เอาค้างค้างมันจะมีผีเด็กปะ
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มี
อะไร
อยู่มี ใจเมื่อกี้
ทางนี้ปะทางอันนี้คือทางกลับปะ
ใช่แหละมึงเดินตรงมานี่มึงไม่ได้ไปไหน
เอ้า ไม่ใช่ทางนี้
เอ้า
What
งั้นก็ประตูนู้นเหรอเออทางออก
เอ้าออกไปดีวะ
เออออกแล้ว
ออกไงวะ
เออยังโอ้ยเห็นแมปทะลุเอ้า
ยัง
อ๋อแหลกแหลกแหลก เอ้า
โดนเลย
เอ้า ทำไมกูออกไม่ได้อ๋อนี่ไง
เออมาแล้วมาแล้ว ออกแล้วออกแล้วโอ้โห
เฮ้ยมีหมารออยู่หน้าบ้านปี
หมา
หมาพ่อมึงเป็นอย่างนั้น
อุ้ยเหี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 ้ย
พี่มันเห็นมึง
เหี้ยปีมันคือเหี้ยตัวเบอเริ่มเลย
มันดักอยู่ <laughs> มันดักอยู่หน้าประตูเลยอะไอ้เหี้ย
ไม่อยู่ตรงบันไดเลยอะ
แล้วกูจะขึ้นยังไงเหรอพี่
ยืนสี่ขาเหมือนหมาหางเหมือนไดโนเสาร์หน้าตาอุบาทมากเอ้ยเดินมาแล้วเดินมาแล้ว
ดักดักดัก ไอ้เหี้ยตรงนู้นเดิน
ไม่มันขึ้นไม่ได้ไอ้สัตว์
มันต้องขึ้นบันไดอย่างเดียวแต่มันโดนดักบันไดอยู่เนี่ย เอ้ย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  เสียงมันโคตร
เฮ้ย
พ่อ
อุบาท
หมา
หมาพ่อ
มึงขึ้นไปเลยบีไต่ขามันขึ้นไปเลยเชื่อกู มันเข้าในยานไม่ได้เลย
ว่ามันน่าจะกัดทีเดียวไม่ตายหรอกจริง
เออ ไปไป
วิ่ง
ไป
วิ่ง
วิ่งวิ่ง
ติด มันติด
วิ่งวิ่งรอดตายขามันวิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไป
เอ้ยเอาโดนแดกตาย
เดินไปตรงปากมันนะ
เออ พ่อมึงอะ
เดินไปตรงปาก
ด่าหาพ่อมึงตรงนี้เลยปัญญาอ่อนนี้
นี่แคมป์เลยโดนแคมป์
เข้มหาแม่มึงอะ
รีบไปรีบกลับอย่าตอนกลางคืนโอเคเข้าใจละ
อ๋อ
เอาเอา
อ๋อทำไมกูตกยาน
เอาเอา เอา
อ๋อกูตกยานกูอยู่หลังยาน
อยู่หน้ายานแล้วอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูแบบทะลุออกมาเลยอะ
เฮ้ยแล้วเวลานับ
ไอ้ ใจร้อนจัดชกพื้นยานแล้วก็โดดออกไป
ไอ้เหี้ยปุนไอ้เหี้ยปุนมันปิดอยู่
อุ้ย
กูไปทางหนีไฟดีกว่าซนไงกูซน
เดี๋ยว
อ๋อ อ๋อสภาพกู
เฮ้ย มีของ อยู่นี่
อยู่ๆกูก็อยากใช้หัวเดิน What the fuck
เอ้ย
ทางขวาทางขวาทางขวา
ช่วยพูดหน่อย
โอ้โหปืน
เฮ้ยขวาที่อะไรซ้ายดิเออ
ปืน
มันมีของอยู่ตรงฝั่งตรงข้ามไม่ใช่เหรอไอ้ปี
อ๋อ
เกือบกูตาย
โอ้ยกูกดวิ่งแล้วกระโดดแล้วว่ะไอ้เหี้ยเบื่อว่ะ
ปากกู
มึงก็ไม่ตายกับกูหรอกมึงอ่ะ
ไปวัดไปวัด
กู stamina หมดไอ้สัส
ก็ไม่ตายกับกูปะวะ
แต่มึงโดดไม่ข้ามไง
ก็นั่นแหละ แล้วกูจะไปดูคนอื่นยังไงเอานี่ไง
ทางซ้าย
ปืน ไอ้เหี้ยทางนั้นปืนทางนี้ระเบิด
เวลาเร็วมากเลย ชุบ
ไปฮึบอ้า ปิดประตูไม่ทัน
ไอ้เหี้ยโดน โดนล่อทุกเม็ดเลยไอ้เหี้ยอร่อยอร่อยทุกเม็ดมันๆเลยมึง
โกแก่
ไอ้ปุ่นอ่ะ
บุญอยู่นี่
เอาไปแล้วเหรอตีแล้วเหรอ เรายังไม่ได้ตังค์เรายังไม่ได้เหี้ยอะไรเลยนะเพื่อน ปุ่นตัวเหี้ยอะไรวิ่งมาปุ่น ปุ่น
เงียบแล้วเงียบไปแล้ว <laughs> ไม่พูดแล้วไม่ใช่ตรงนี้ไปข้างหน้าอีกข้างหน้าอีก
มันไม่รู้มันไม่ได้เปิดดีด
มันปิดหู <laughs> ไอ้เหี้ย
พยายามกดทุกอันนะกดกระดานด้วยกูเห็น
งมงม
กูงอมตั้งแต่ปีละ
ไม่หมายถึงไอ้ปุนเนี่ยงม งมมั่วเลย
งมจริงงมมั่วแล้วเนี่ย ถ้าสมมติว่ากดอันนี้มัน ต้องหันหน้าไปทางจอหรือเปล่า
ไม่รู้
แสดงว่าต้องยืนรออะไรสักอย่างแน่ๆอย่าบอกว่าโดนตอนนี้นะไม่เอานา
กูว่าชัวร์กูว่าใช่กับยานคือที่ปลอดภัยแล้วมา AFK รอเพื่อนๆกลับมา
เพื่อนๆตายก่อน
เพื่อน
<laughs> ตายแล้วไอ้ควายเปิดไมค์ดิไอ้
เพื่อนไม่อยู่แล้ว
เปิดไปแล้ว
แต่เด้
2,000 years later.
เดี๋ยวนะมึงดูนี่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
เออ
เดินกลับ
พวก
ตอนกลางคืน มัน
กูตาย
รอดูอยู่ว่าเพื่อนจะกลับมาตอนไหน
ละ ไม่ต้องรอพวกกู พวกคุณตายแล้วไม่ต้องรอพวกกูอ้าวเหรอ <laughs> มันบอกเนี่ยมันบอกอ้าวเหรอ เมื่อเพื่อนของคุณไม่รู้ว่าพวกกูว่าพวกเราตายแล้ว
โยกแล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้น
เออนั่นแหละ
โอ้ยรอดแล้วเว้ย
กูที่พยายามกดคลิกซ้ายแต่แม่งอันนี้ไอ้ประตูปิดต่อหน้ากูแต่ยานไปแต่หน้าจอกูไม่เห็นมัน มันอยู่ไหน
คลิกซ้ายคลิกซ้าย
กดคลิกซ้าย
ซ้ายรัว
กูกดแล้วกูกดแล้วกูกดจนเมาส์มันจะพังแล้วแต่ไอ้เหี้ย
ๆเย้รอดแล้ว
กูยังไม่มา เอ้ยมาแล้ว
กูยังไม่มา
มา
กูมาแล้วเย้เหลือแต่วันท้าย ไอ้เหี้ยยังไม่ได้เหี้ยอะไรเลย
เยี่ยของ ยัง
ตายไม่พักกันเลย
130 บาท130 บาทลาลาลา
เป็นไง
ไอ้เหี้ยมอสก็ไม่รู้ไปกดหน้ากากทำเหี้ยอะไรไม่รู้ เปิดดิ
เฮ้ยใครมันวิ่งไปแล้วนู่นน่ะ
อ๋อใครวิ่งไปแล้ววะ ไอ้เหี้ยมอสแม่งงานเร็วอ่ะกัปตันแม่งงานเร็วชิบหายเลย
ไอ้บุญ AFK ไปแล้ว
เดี๋ยวรีบไปเอาของ
มาละ
เอ้ยมาแล้วว่ะ
เฮ้ยมาแล้วว่ะพวกกูตายแล้วไอ้สัตว์ว่าละว่าแล้วทำไมมึงถึงรอ
ซ้ายมีระเบิด
พวกกูใช่ไหม ขวามีอะไรครับ
<laughs>
ขวาไม่มี
ขวาไม่มีขวาโล่ง
แต่มัน
นะ
ล็อก
ล็อก
เฮ้ยมันล็อกเราทางนั้นเราก็ต้องไปซ้าย
ล็อก
เอ้ยล็อก
ล็อก
เอา
อ้าวล็อก
ประตูหนีไฟ
จากนั้นเราก็ไปประตูหนีไฟ
บอกว่าประตูหนีไฟก็ล็อก
<laughs> แล้วประตูหนีไฟนี่ก็เป็นตัวประหลาดแม่งสามารถแดกเราได้นี่ฮาอยู่นะ
ล็อก
ระวังเปิดประตูเข้าไปเจอปืนกับระเบิดนะ
เจออะไรวะ
เอ้า
อ๋อ กูล่วงกูล่วงกูล่วง
นั่นมันกู
กดเร็วเกิน
เจออะไรวะ
เออเอองั้นกูไปทางข้างล่างแล้วกัน
โอ้โหป้อมปืนหนึ่ง
งั้นกูไปกับมอส
เฮ้ยนี่ไงของ
เอองั้นมึงไปทางนู้นกูมาทางนี้
กูขอบอกเลยให้ว่ามันตันแล้ว
งั้นมาทางกูก็ได้อ้าว วิ่ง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 
โอ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยวิ่งสาดกันเต็มเลยปิดประตู
ไอ้เพื่อนเพื่อน
ตัน
ขึ้น
ปิดไม่ได้ด้วย
กู กูทิ้งไว้ของไว้ตรงบันไดหนีไฟก่อนนะ
ไปตรงนี้เหรอต้องฝ่าไปวะ
ตรงไหนอะ
ไม่มีนะไอ้ที่ห้องมันตันที่
ไปห้องตัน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 
ไม่ไม่ไม่ทางข้างบนนี้ข้างบนนี้ ข้างบนนี้มันจะมีปืนมันจะมีปืนอยู่เดี๋ยวกูจะเปิดให้ถ้ากูตาย
ไหนวะ อ๋อ
อะไรก็ช่างอะเอาไปเหี้ย
ไป ซ้ายซ้ายโดนซ้าย
เปิด เอ้ยเอ้ยขอเอาเก็บมาหน่อย
เก็บแล้วเก็บแล้วเฮ้ยหลังปืน
ไอ้เหี้ย โอ้โหไอ้เหี้ย
กูลืมดูเฮ้ยกูมองแต่ไอ้ตรงนั้น ไอ้เหี้ยปุ่นก็ตายกับกู
ไอ้เหี้ยกูก็เพิ่งเห็นมัน เมื่อกี้
ยืนรับปืนกับวาเลย
กูกดที่ขวาไอ้สัตว์อยู่ๆกูเจอปืนแม่งตอนนี้ชี้ใส่กู
ไอ้ปีห้องนี้มีปืน
ไอ้เหี้ยกด
<laughs>
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูกดเปิดประตูไม่ได้ไอ้เหี้ยมอสอะ
เขาล็อกอยู่อะ
เดินอยู่นี่เอง
งานหาของอยู่คนเดียวแล้วล่ะ
โอ้ระเบิดอย่างเยอะเลย เฮ้ยนี่ไง
เฮ้ยฟันเฟือง
เอ้ย
เอ้าเต็มเลย
เออมันหนักมากแล้วฟันเฟืองแล้ววะ
ไอ้เหี้ยเด็กแว้น
อ๋อหนอนเป็นเหี้ยอะไรสัตว์
ไอ้เหี้ยเด็กแว้นรุ่นใหญ่ด้วยรถใหญ่อะ อุ๊
เฮ้ยกูชิดไปแล้วตัวกูอ้วนเกินเรียบร้อยกูตายเลย
อ้าว อ้าว
เสียงระเบิดเต็มหูเลย
เฮ้ย มึงให้
แย่ละ
เออ
แย่แล้วอ่ะ
ตุนเดย์
เราต้องไปหามันแล้วนะ
Report to the company building immediately to
ไม่มันไม่ได้ไปหาหรอก
ไม่ไปเว้ย
metal and other goods.
มันถีบส่งเราเลยนะหากล่ะ
You have 0 days left to meet the profit quota.
กูไม่สน นะไอ้เหี้ยกู จะไปโอ้
You can use the terminal to route the autopilot to the company building.
ย กูสำรวจดาว ช่างหัวแม่มันเหี้ยแพ้ตานี้ก็ไม่เป็นไรเกิดใหม่ได้ สำรวจดาวไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยโดดเลย
เอ้า
ตายได้เลยนะเว้ยใครไม่ไปวะ
มีคนตาย
เออเอาใครมันโดด
อ้าว
<laughs> ไอ้มอสชัวร์ เนี่ยโดด
มึงเห็นป่ะด้านหลังอะหันไปดูดิ
มีคนตาย ไอ้เหี้ยกูเห็นละ
แต่นอนอยู่นั่นน่ะ ไอ้เหี้ย
มีคน
เฮ้ย
ไอ้
ตาย
ไอ้เหี้ย
กัปตันแม่งประชดชีวิตสัตว์เลย
หันซ้ายมาเจอระเบิดเลย
พ่อมึงไอ้เชี่ยแม่ดีนะกูแค่นี้ มันจะมีตัวอะไรที่สามารถโดดก่อนหน้าไหมวะ
ปืน
ไอ้เหี้ยด้านหน้าแม่งมีปืน ด้านหน้ากูมีปืนอันหนึ่งแล้วกัน
เฮ้ยปิด เอ้ายิงทะลุประตูได้ด้วยปืนเนี่ย
โอ
โอ้้ย
โอ้ยหันมาโคตรเร็วเลยสัตว์
เรื่องสุดท้าย
ไอ้เหี้ยปุ่นเจอปืน ปุ่น วิ่งไป
เออ
คุยไป
วิ่งไปเปิดประตู
ตัวเราวิ่งไป
วิ่ง
โดด ลอง stamina หมดนะ
อืมไม่เห็นกูเลย
ยิงแบบวาโล ยิง
ไปเลยปุ้น
กด E7 ไปไรเหี้ยกูกด
ด้านในห้องมันมีเหี้ยอะไร
E7 กูกด E7
อุ้ยเหี้ยปืนอีกแล้ว
อุ้ย
ล็อก
ล็อก
โอ้โห
แดงแล้วเพื่อน
ไอ้เหี้ยประตูไม่เสือกเปิด
อืม
ไอ้
ไอ้เหี้ยหลัง
อะไร
ก่อนแม่งจะเปิดให้กู
ทุนเลยไอ้เหี้ยหลังทุนเลยไอ้สัตว์พวกกูใส่สี่คนแม่งหลังทุนเลยยกไอ้เหี้ยมอสไอ้สัตว์แม่งกระโดดไปตาย
มีซ้ำศพ
ไอ้เหี้ย
เพราะกูรู้อนาคตกูแล้วไง
ไอ้เหี้ยเล่นมา3-4 วันไม่ได้ของสักวัน
Welcome
<laughs>
ไอ้เหี้ยเราเธอจะว่าอยู่เอา
โอ้ย
กู fail I feel good ตื้อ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 
ไป
ไอ้เหี้ย
โอเคครับผมทุกคนก็ต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ไปเจอกันใหม่ part หน้าสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
ใครทำอะไรอยู่
ด่าได้แต่อย่าด่าแรงนะครับ รู้ตัวว่าพวกผมเป็นโง่
Make yourself at home.
เฮ้ย
เออไอ้เหี้ย
ไว้เจอกันใหม่ part
เกมอะไรที่ใช้สมอง
3 2
หน้า
อะ
3 9 9 1 4 3 7
บ๊ายบายจ้า